ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับสู่ช่อง 4GaNZe เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม minecraft ตอนนี้เราอยู่ในเกม minecraft เอาชีวิตรอด 24ชั่วโมงอีกนะยู
ก็ขออภัยนะทุกคนก็วันนี้ผมไม่สบายนะครับผมไอทั้งคลิปเลย
ฮูก็คือวันนี้นะคะทุกคนโอ้ทำไมข้างหลังมีแต่สวนอะไรแบบสวยๆไปหมดเลยทุกคน
ก็ อาจจะมีเสียงไอก็ขออภัยนะครับ
ต้นไม้ใบหญ้าเยอะมากเลยแล้วก็มีดอกไม้โอ้โคตรสวยเลยทุกคนขอดูหน่อยสิ
อะไรเนี่ยโอ้ยนี่มันทุ่งลาเวนเดอร์เลยป่ะเนี่ยข้อต่อใส่เพลงเมียหวานแหววหน่อย
อุ้ยหวานเกิดจะเป็นแบบว่าทุ่งหญ้าสวรรณาหรือว่าอะไรต่างๆนานานะคะตอนนี้ก็
นัวทุ่งลาเวนเดอร์ ห้าสมวันหน้าเลยหวาน
สวยจังเลย
หวานพูดมั่วหรือเปล่า
ก็ได้
นี่แน่ก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาช่วยแฟนนะครับด้วยการแปลร่างเป็นทุเรียนนะทุกคน
อะไรวะ
ซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยนะครับ
มี ธนูปักอกหรืออะไรนะอะไรวะ
ว่าทุเรียนมันจะช่วยพี่หวานได้ยังไง
โอ้ทุกคนโอ้โห
แต่ทุเรียนในวันนี้ไม่ใช่ทุเรียนปกติทุกคนมันเป็นทุเรียนแบบ
ต้นอะไรวะน่ะทำไมมันเยอะจังวะ
เป็นทุเรียนแบบมีชีวิตทุกคนเห็นปะมันคือมันมีตาด้วยทุกคนเนี่ยแล้วก็บองเบลมากนะทุกคน
ทำไมมันเป็นเหลืองๆเขียวๆด้วยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ต้นอะไรทำไมมันกองอยู่แค่ตรงนี้เนี่ยทุกคน
แล้วก็มีหน้าโกรธด้วยนี่คือทุเรียนนะครับ
ไหนดูซิ
โอเค ลองหนดีกว่า
ขอดมหน่อยสิ
ทุเรียนก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะอยู่เหมือนส้มโอนะทุกคน
อุ้ย อุ้ยหอมมาก
รู้สึกว่าไมครับมันจะทำให้มันมีหนามไม่ได้นะ
หอมมาก กลิ่นเหมือนทุเรียนเลยหรือว่านี่มันคือต้นทุเรียนเหรอขอดูชัดๆขอหน่อยก๊อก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 อุ้ยนี่มันต้นทุเรียนจริงด้วยอุ้ยแต่ว่ามันไม่สุกสักอันเลยอ่ะ
น่าคือทุเรียนนะ ก๊อกก๊อกก๊อกเอ้าเขาทุเรียนทำไมวะ นี่มันทุเรียนใครเนี่ย นี่มันไม่ใช่สวนของคุณนะครับคุณจะมาบุกรุกไม่ได้นะครับ
มันจะมีแค่เหมือนใกล้จะสุกแต่ไม่สุกอ่ะทุกคน
นี่ครับนี่สุกแล้ว อันนี้สุกแล้วนี
อุ้ยแต่หวานอยากกินทุเรียนอ่ะปกติหวานแบบว่าแค่ขุดต้นไม้ใบหญ้าอะไรกินเนี่ยทุกคนอยากกินทุเรียนถูกมากอ่ะ
่ นี่หวานมานี่มานี่ต้นนี้ทุเรียนเต็มต้นเลยครับ
อันนี้ก็ดิบอันนี้ก็ดิบโอ้โอ้
มาเลยครับ นี่ครับ ต้นนี้ครับ ต้นนี้ออกลูกออกผล
ทำไมมันสุกอยู่แค่ต้นเดียวล่ะ
ออกลูกออกผล
อุ้ยแต่ว่าสุกอู้ทุกคน
นี
สุกเย่อะมาก
จะมืดแล้วว่าปรับทางก่อนดีกว่าแล้วกัน
อู้ทุกคนอะไรวะเนี่ยอู้ทุกคนอู้ซึ่งมันมืดมากเลยมันขอตั้งค่าแบบว่าเอาแสงขึ้นแป๊บนึงนะคะทุกคน
คือทุเรียนมันจะมีอยู่2แบบนะครับ
โอ้ my god
ที่ผมจ้างคนทำโมเดลมานะ
หวานไม่อยากว่าให้ทุกคนแบบว่าเห็นแบบว่า
ก็จะมีทุเรียนแบบ ทุเรียนปกติ
ไม่รู้เรื่องอะทุกคน
เนี่ยทุเรียนปกติ
นะโอเคโอ้แต่มันสุกแค่ต้นนี้จริงๆนะ
ปกติมันก็จะเหมือนส้มโอนะครับ
เนี่ยแล้วสุกก็เป็นเขียวๆอย่างนี้ด้วยทุกคน
โคตรเหมือนส้มโอผมนึกว่าส้มโอเนี่ย
อุ้ยอยากกินน่ะ อยากกินน่ะแต่ว่าสงสัยต้องกัดแบบกัดกินเลยอะทุกคนมันไม่ได้มีแบบว่าให้ปอกเปลือกอะไรเงี้ยอุ้ยอะไรอะทำไมมันเป็นเหลี่ยมๆงั้นน่ะ
ทุเรียน
อะไรอะหรือว่าจะเป็นทุเรียนที่ตกมาจากต้นเหรอแต่ทำไมมันต่างจากเพื่อนจังวะเนี่ยเนี่ยต่างกันมากเลย
ส้มโอได้
ไหนหวานขออุ้มมันหน่อยสิมันยกไม่ได้ทุกคนมันหนักมากเลยอะยกไม่ขึ้นเลยอะขุดก็ไม่ได้ด้วย
ส้มโอ ถ้าคุณจะยกฉันคุณต้องใช้อันนี้
เอ้ย หวานอยากกินทุเรียนอะแต่เอ้ยอะไรอะเอ้ยมีที่อันนี้พอดีเลย โอ้ทุกคนบังหน้าบังหน้าบังตาขออนุญาตกด F5 นะคะโอ้โห
นี่ครับ ทุเรียนอ้วนทุเรียนอ้วน
อะไรวะเนี่ยทุกคนทำไมมันโอ้ทุกคนทุเรียนมันกินตัวเราไปตั้งครึ่งนึงเนี่ยดูสิ
มันเหมือนส้มโอจริงนะทุกคน เรามาเปลี่ยนชื่อคลิปเป็นส้มโอไหม
โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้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 บังหน้าไปหมดเลยโอ้ทุกคนโอ้ยโอ้ยทุเรียนโคตรหนักเลยทุกคนโอ้ยหนามมันทิ่มหวานช่วยด้วยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยหวานหรอหรือเปล่าเนี่ยฉันอยู่ต้นไหนนะฮะ
โอ้ยทุกคนหวานว่าต้องหาอุปกรณ์ในการแงะกินแล้วแหละเอ้าทุเรียนมันหาย
นี่เราผล
เอ้าแกใช่ไหมที่เอาทุเรียนฉันไป
เฮ้ยหวานจะต้องสู้กับช้างนะหวาน
ฮะแกอิจฉาใช่ไหมที่ฉันมีทุเรียนแบบว่าอันโคตรใหญ่อะโอ้ทุกคนเสียดายอุตส่าห์จะหาหมู่บ้านแล้วก็โอ้อะไรอะอะไรระเบิดวะหรือว่าช้างตดมันต้องตดเหมือนไอ้เจ้าไอ้ไดโนเสาร์วันนั้นแน่เลยทุกคนเฮ้ยทุกคนแบบว่าอุตส่าห์จะหาหมู่บ้านเอาดาบแบบว่ามาแงะกินแบบทุเรียน
ช้างมันกัดนะเว้ย ช้างตดอีกแล้ว อ๋อหาหมู่โอ้ยไม่ต้องหาหมู่บ้านแล้วครับเดี๋ยวผมจะเสกดาบให้
หายไปอะ อยากกินทุเรียนอะช่วงนี้หน้าทุเรียนด้วยทุกคน
ทันใดนะครับ คุณอยากได้ดาบเล่มไหนผมว่าหมาผมว่าอย่างหมาน่าจะชอบเล่มนี้นะไม่ก็เล่มนี้
เฮ้ยเอาไงดีอะไม่มีที่ให้ไปเลยอะ หรือว่าจะต้องออกตามหาทุเรียนตัวนั้น
สีชมพูเหมาะผู้หญิงดี
โอเค ทุเรียนโอ้ทุกคนเหมือนทุเรียนมันจะ
นี่ไป
อะไรวะเนี่ย
ดาบเอาดาบไป
ดาบ อะไรเนี่ย Great Fairy Sword
เฮ้ยนี่ มันกระพริบตาได้ปะไอ้ดาบเนี่ย
ดาบของ Fairy เหรอนี่มี Pixie แล้วก็คริสตัลด้วยทุกคน
คิ ดไปเองหรือเปล่า
ทุกคนรู้จัก Fairy กับแบบว่า Pixie ไหมคะมันเป็นแบบว่าเหมือนนางฟ้าตัวน้อยๆแบบตัวเล็กๆแล้วก็มีปีกอะไรเงี้ยทุกคน
ใช่เหรอหวาน ใช่เหรอเขาไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยเกมมั่วหรือเปล่าเนี่ย
แล้วทำไมมัน ถึงมาอยู่กับเราได้วะหรือว่าน้องๆคอมเมนต์บอกก่อนว่าทุกคนแบบว่าถ้ามีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นก็คือมีคนมาแกล้งมีคนมาแกล้งเหรอ
ไม่มีหรอก
อุ้ย
EP นี้ไม่มีครับ
อย่านะหรือว่าจะมีคนมาแกล้งเราจริงๆบ้าไม่มีหรอก
ไม่มี มีแต่คนมาช่วยครับ
บ้า แต่ทุกคนแต่ดาบนี้เป็นเครื่องพิสูจน์นะโอ้ยช่างมันเถอะทุกคนเรามาตัดไม้ทำบ้านกันดีกว่าหวานว่าเราเริ่มไร้สาระไปเยอะแล้วทำไมหวานขุดไม่ได้อะ
มันคือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไงล่ะเจ้าไม่สามารถขุดได้
เอ้า อันนี้อะไรอุ้ย เฮ้ยนี่มันแพนด้าแดงนี่แต่มันเป็นตุ๊กตาแพนด้าแดงอะทุกคน
โอ้ขุดได้โอ้นี่ไงขุดได้ละ
โอ้ อะไรวะ
หวานลงเลย
ต้นไม้ต่อเองแล้วก็ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยแล้วทำไมหวานอันนี้ไม่ได้หรือว่าหวาน
เอา ขุดกับขวาสิ
หรือว่ามีอะไรอยู่บนหัวหวานวะ อะอะไรวะ
เอานี่ไงได้ละ
อะไรวะพอกดวางอันนี้ปุ๊บแล้วมันก็อันนี้ได้เลยทุกคน
เดี๋ยวผมแปลร่างเป็นทุเรียนใจดีเลยแล้วกันทุกคน
แบบว่าขุดได้เลยอะอะไรวะทุกคนช่างมันเถอะทำไมมันไร้สาระขนาดนี้วะเนี่ย
โอเค ทุเรียนใจดีทุเรียนใจดี
มา เก็บ โอเคเอ้ยอะไรวะอะไรตกมาทุเรียนฮะ ทุเรียนขยับได้ ทุกคนมันมีหน้าตาด้วยเฮ้ยอย่าไปเห็นเป็นผีต้นทุเรียนเหรออย่าทำอะไรฉันเลยนะฉั
เธอมาตัดต้นไม
นแค่มาตัดเอาไม้เฉยๆฉันไม่ได้ทำร้ายอะไรต้นไม้ต้นอื่นเลยนะเธอมาตัดต้นไม้ต้นนี้ทำไมโอ้ยฉันขอโทษทุกคนมันทุกคนมันกิ้งใส่เราโอ้ยทุกคนหนามมันจะต้องโดนเราแน่เลยโอ้ยอย่า
้ต้นนี้ทำไม
ได้ไม่ฟังใช่ไหมนี่อุ้มเลยอุ้มเลยโอ้ทุกคนโอ้ตัวมันหมุนโอ้ยทุกคนหวานเจ็บหวานเจ็บ
ไม่ อย่าทำร้ายฉัน
ดีใช่ไหมไม่ฟังกันดีนักอย่าทำร้ายฉันจะไม่ทำร้ายเธอหรอกฉันแค่อยากให้เธอฟังใช่ไหมฉันไม่ได้ทำอะไรต้นไม้เธอฉันหน่อยฉันก็แค่ตัดเอาไม้มาเฉยฉันว่าจะเอาทำการเอาชีวิตรอดเธอรู้จักคำว่าวัฏจักรหรือเปล่า
เธอมาตัดต้นไม้ที่ฉันอยู่ทำไม
เราจะต้องแบบว่ามันคือวงจรชีวิตอะเธอต้องเข้าใจหน่อย
พี่น้องฉันตายหมดเลย
เธอมาตัดต้นไม้ที่ฉันอยู่ทำไมพี่น้องฉันตายหมดเลยจริงเหรออู้ฉันขอโทษงั้นฉันไปต่อต้นไม้ให้ใหม่ละกันถือว่าเจ้ากันนะไหนว่าต้นไม้ต้นนั้น มันหายไปแล้ว
เธอจะบ้าเหรอ
ทุกคนต้นไม้ต้นนั้นหายไปแล้วเธอจะบ้าเหรอเอ้าก็ตัดแล้วก็ต้องต่อสินี่ไงเดี๋ยวฉันต่อให้มันทำไม่ได้ทำไมอ่ะถือว่าแล้วทำไมทำไม่ได้อ่ะนี่ฉันต่อให้อึบอึบ
มันทำ ไม่ได้ มันตายแล้ว
นี่แล้วก็ให้พี่น้องเธอมาเกิดอยู่บนต้นไม้นี้ใหม่
เธอต้องชดใช้
ฮืออ้าวทุกคนร้องไห้เฉยเลย
ด้วยการปลูกต้นทุเรียน
เธอต้องชดใช้เอ้า ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ นี่ฉันเอามาคืนแล้วนี่ไง
50ต้น
ด้วยการปลูกต้นทุเรียน50ต้นเปลี่ยนจาก
ฮะ
ปลูกต้นไม้50ต้นเป็นทุเรียน50อันได้ไหมฉันมีอยู่ 49อันเดี๋ยวอีกอันนึงฉันไปไล่เก็บให้
เธอกิ นทุเรียน
อันนี้ไง50อัน
ทำไม
ฮะ
นั่นมันพี่น้องฉัน
เธอกินทุเรียนทำไมฉันไม่ได้กินใครกินใครกินไม่มีนั่นมันพี่น้องของฉันไม่ใช่ฉันไม่ได้กินเมื่อกี้ฉันบอกว่าแพนด้าแดงมันกินอ่ะเห็นไหมนะแพนด้าแดงอยู่ตัวมันกิน
งอนงอนงอน
เนี่ยแพนด้าแดงตัวนี้กินเธอไม่เชื่อใช่ไหมเธอมาค้นตัวมันดูสิเนี่ยเต็มตัวมันเลยเนี่ย
งอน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 
โอ้ดูนี่มาดูสิหลักฐานมัดตัวมากหลักฐานคาหน้าคาตาเลย
ทับคลายได้ปะ
เนี่ยดูสิโอ้แพนด้าแดงเธอไปกินทุเรียนทำไมอ่ะ
นี่ไงทับคลายได้ปะ
นั่นมันพี่น้องของทุเรียนตัวนั้นเลยนะโอ้เธอเนี่ยต้องชดใช้เธอต้องปลูกทุเรียน50ต้นแล้วแหละแพนด้าแดงเอาทุกคนมันร้องไห้โอ้ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆเนี่ยไปดูสิแพนด้าแดงมันทำเนี่ยมานี่มานี่โอ้ทุกคนตัวหนักมากเลยเนี่ยดูสิเอาหายไปแล้ว
นี่ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ ฉันไม่สนฉันไม่สน
เอ้าทุกคนมันไม่ยอมให้เราอุ้มเนี่ยมาดูสิฉันไม่ได้ทำเอาทุกคนเราต้องไปง้อไหมเนี่ยฉันขอโทษงั้นเอาพริกไหมเอาพริกไปแทนไหมเอาหายไปแล้ว
เธอต้องปลูก
หายไปเร็วจังว่าต้นไม้เออนี่ไง
เพื่ อนเพื่อนฉัน
เธอต้องปลูกไม่ใช่ฉันเนี่ยก็จะบอกแพนด้าแดงทำเธอไม่เชื่อเองเพื่อนๆฉัน 50 ต้นโอ้
50 ต้น ฉันเห็นเธอทำ
my god <sighs> แล้วฉันจะทำยังไงแล้วฉันต้องปลูกยังไงฉันจะไปเอาเมล็ดพันธุ์หรือว่าเอาอะไรมาจาก
เดี๋ยวฉันให้ไงเธอ
ให้ตายเลยทุกคนหาเรื่องใส่ตัวจริงๆเลยนี่ไหนอะเอามาให้ดิเดี๋ยวปลูกไงอะทุกคนจะมาเอาชีวิตรอดดันได้แบบว่ามาปลูกต้นไม้เฉยเลยกลายเป็นคนรักโลกเฉยเลย
เอาไปครับ เอาไป
<coughs> อันนี้อะไรเนี่ยต้นทุเรียน
เอาไป
50ต้นมันใช้เวลากี่นาทีวะเนี่ย
ก็หลายนาทีอยู่นะ
ตายเลยทุกคน แต่เราก็ต้องทำจริงๆใช่ไหมทำก็ได้วะอ่ะหนึ่ง อ้าว เอ้า
เอาหวานเป็นไรอ่ะ
เอ้าอะไรอ่ะเมื่อกี้ฉันก็เอ้าอะไรอ่ะเมื่อกี้ฉันก็
เธออู้งานเหรอ
จะปลูกให้ไม่ใช่เหรอเธออู้งานเหรอฉันอู้ตอนไหนวะฉันเป็นโอ้ทุกคนอะไรวะเนี่ย
<laughs>
ทำไมหญ้ามันเยอะขนาดนี้อ่ะหูยฉันไปอู้งานตอนไหนเมื่อกี้เธอฆ่าฉันต่างหากล่ะฉันเห็นนะอย่าคิดว่าฉันไม่เห็น
เธอต้องตัดหญ้า
โอ้ทุกคนแล้วถ้าหญ้าเยอะแบบนี้มันก็เป็นอุปสรรคกับเราอะดิเพราะว่าถ้าหญ้าเยอะแปลว่าเราจะปลูกต้นไม้ไม่ขึ้นทุกคนเธอต้องตัดหญ้าด้วยนะตัดทำไมอะเธอบอกให้ปลูกอย่างเดียวนี่เธออย่ามาหัวหมอใส่ฉันสิเจ้า
เธอต้องตัดหญ้าด้วยนะ <laughs>
หัวทุเรียนให้ตายเถอะโอ้
ทุเรียนมันไม่ชอบ
เนี่ยพวกหญ้าพวกนี้มันจะเป็นอุปสรรคแก่การเติบโตของต้นไม้พวกเราทุกคน
หญ้า
ทุเรียนมันไม่ชอบหญ้าโอ้ยตาย
เพราะหญ้าแย่ งกิน
ทุเรียนอ่ะไม่ชอบหญ้าแต่ฉันอ่ะไม่ชอบหน้าเธอแล้วเพราะหญ้าแย่งกินให้ตายเลยแต่ฉันอ่ะไม่ชอบหน้าเธอแล้ว
เธอเราออกจะน่ารัก
ทุกคนเนี่ยโอ้โหจะตัดหญ้าหมดเนี่ยโคตรเยอะเลย เราออกจะน่ารักไม่อ่ะเธอไม่น่ารักเลยเธออ้วนจะตายเธอน่ะมันอ้วนเนี่ยเธออ้วนมาก
เธอก็อ้วนนะ
เธอก็อ้วนนะฉันไม่อ้วนหรอกฉันน่ะหุ่นดี firm firm โว้ยอะไรของเธอนี่ต่อยแม่งเลย ไหนขอพื้นที่หน่อยครับขอพื้นที่ในการปลูกหน่อยครับแหมให้ตายเดี๋ยวจะมาสร้างบ้านเอาชีวิตรอดกลายเป็นชาวสวนทุเรียนตอนไหนวะเนี่ย โอ้ โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ทุกคนหวานแหลกมากเลยมีหญ้าเยอะแล้วหวานแหลกมากเลยหวานไม่สามารถแบบว่าทุบหญ้าพร้อมๆกันได้
ปลูกเสร็จ เธอต้องดูแลสวนนี้ด้วย
โอ้ my god ต้องแบบว่าใจเย็นแล้วสินะปลูกเสร็จเธอต้องดูแลสวนนี้ด้วย
เพราะ เธอจะ <coughs> เป็นเจ้าของสวน
เพื่ออะไรก่อนเพื่ออะไรฉันทำไปฉันได้แบบได้ตังค์ได้ค่าแรงไหมเนี่ยพอเธอเป็นเจ้าของสวนฉันไม่เป็นเจ้าของสวนตอนไหนฉันไม่เคยรับปากเลยว่าจะเป็นเจ้าของสวน
ฉันให้ไง ไม่อยากรวยเหรอ
ฉันให้ฉันไม่เอาฉันไม่รับไม่อยากรวยหรอไม่เอาไม่เป็นไร I'm thank you I'm fine and you
มา ดูเงินที่
I'm fine thank you ฉันแบบว่าจะไปเปิด world ใหม่แล้วฉันสามารถแบบใช้โหมดครีเอทีฟในการแบบใช้ให้ตัวเองรวยได้อะ
ฉันมี ก่อนไหม เผื่อเธอ
มาดูเงินที่ฉันมีก่อนมาก่อนไหมเผื่อเธออยากได้ไหนเธอฉันสามารถสร้างโหมดครีเอทีฟได้เธอจะมีเยอะแค่ไหนกันเชียวแล้วเธออยู่ไหนวะเนี่ยเขียวไปหมดเลยเนี่ยไหนไหนอยู่นะอ๋อนี่ไงโหให้ตายเลยอ้วนแบบพอๆกับหญ้าเลยทุกคน ไหนโอ้โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยบ้านอะทุกคนเราสร้างโหมดครีเอทีฟก็ได้เยอะแล้ว
นี่คือรายได้ต่อวัน
โอ้ทุกคนแต่ว่าเมื่อกี้มันเยอะมากเลยนะนี่คือรายได้ต่อวันเหรอเอาโอเคฉันเป็นเจ้าของสวนโอเคโอเคครับได้เวลาทำงานแล้วครับทุกคน ตัดหญ้านะครับทุกคนตัดหญ้า
ดีมาก ลูกน้อง
ดีมากนี่แกคิดว่าฉันแบบว่าลูกน้องอะไรเนี่ยบอกว่าฉันเป็นเจ้าของสวนนี้ก็แปลว่าฉันน่ะก็เป็นเจ้าของตัวเองไงฉันเป็นเจ้านายตัวเอง
<laughs> เออแล้วแต่คุณนะครับแล้วแต่คุณ
นี่ทุกคนหาว่าพี่หวานเห็นแก่เงินเหรอป้าไม่ได้เห็นแก่เงิน ก็แค่แบบว่า
ใครว่าพี่ผาเห็นแก่เงินกดหนึ่งนะครับ
ก็แค่ diamond ไม่กี่อันเองทุกคน
ไม่กี่อัน
<laughs> ทุกคนให้ตายมาโอ้ทุกคนหวานเริ่มแหลกคือ
แหลกคือ
แหลกกับการตัดหญ้า
แหลกคืออะไร
เฮ้ยฉันว่า 50ต้นแล้วแหละ50ต้นแล้วเนี่ย
ไม่ถึง
50อุ้ยอะไรเนี่ย
ฉั <coughs> นว่ามันไม่ถึงนะ
เตาเหรอมันคืออะไรวะเนี่ยทุกคนเครื่องยนต์เอ้ยอะไรวะเนี่ยเจ๋งอ่ะอยากได้อ่ะทำไงวะคืออะไรวะเนี่ยคืออะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไงลาวโมเวอร์
อยากได้อ่ะอะไรเนี่ยหูเจ๋งขับละแย่งแล้วทุกคนแย่งเอ้าไม่มีน้ำมันโอ้ยมันจะแย่งมันขับซะหน่อยให้ตายเถอะเฮ้ยเอาเป็นว่าฉันปลูก 50ต้นแล้วนะถือว่าสัญญาแบบว่าจบสิ้นเพียงแค่นี้
ฉันกำลังจะเติมน้ำมัน เติมตรงไหนอ่ะ
นี่ โอ้โอ้
นี
นี่มันรถ่ตัดหญ้าเหรอเพิ่งรู้อุ้ยเจ๋งอ่ะ
รถตัดหญ้าครับรถตัดหญ้า
งั้นก็ทำงานไปซะเจ้าทาสว่า ทำงานไปนะเจ้าทาสแกก็ตัดหญ้าไปอยู่ฉันจะเป็นคนแบบว่าปลูกทุเรียนเอง นี่สุกจะได้สุกทุกต้นเลยเนี่ยพี่น้องแกเยอะไปหมดเลยเนี่ย
ไม่เห็นถึงเลย <coughs>
ไม่เห็นถึงเลย
แก จะเอาพี่น้องฉันไปไหน
ถึง อะไรอ่ะหมายถึงอะไรพูดอะไรไม่เข้าใจเอาไปไหนอะไรเนี่ยฉันปลูกฉันกำลังเพาะพันธุ์พี่น้องเธออยู่เนี่ยเธอเห็นไหมเนี่ยฉันกำลังพี่อ่ะ เฮ้ยเอาสิถ้าเธอยิงปุ๊บพี่น้องเธอจะตายเธอยิงสิ
อย่าขยับ
อย่าขยับเอาสิพี่น้องเธอจะตายมาสิเนี่ยฉันถือพี่น้องเธออยู่เอ้า ทุกคนมันไม่กลัวเลยเหรอ
บางทีเราก็ต้องเสียสละ
มันไม่กลัวพี่น้องมันจะบาดเจ็บหรือตายหน่อยเหรอ ทางที่เราทางบางทีเราต้องเสียสละ โอ้โหทุกคนดูมันโคตรเลือดเย็นอะที่เราแบบว่าแค่ตัดต้นไม้ไปแค่ต้นเดียวมันยังแบบว่า โอ้ใช้งานแล้วขนาดนี้ทุกคนหวานขอหนีจากไอ้ทุเรียนที่แบบว่าหน้าคิตตี้แต่ว่าใจมาเวลแล้วกันทุกคนเฮ้ยใจโหดเหี้ยมมากเลยทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด
<laughs>
subscribe ให้หวานด้วยนะคะทุกคน ไปกดให้เจ้าทุเรียน